สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้แนนอยู่ที่ที่ที่แถวพัฒนาการนะคะ วันนี้ทีม bazaar เรามีมาสัมภาษณ์กับทางนีโม่นะคะ หลังแข่งเออก็แนนเพิ่งตั้ง status ไปว่าจะให้ถาม q&a เดี๋ยวไปให้น้องๆช่วยเลือกคำถามกันคนละข้อดีกว่า เนอะ
ให้เลือกผู้ชายคนหนึ่งในทีม bazaar เป็นแฟนเลือกใครครับ
ถ้าไม่ใช่อยู่ทีม bazaar เนี่ยคิดว่าตัวเองจะอยู่ทีมไหน มีผู้ชายมาจีบพี่แล้วพี่ปฏิเสธไปกี่คนแล้วครับ
เมื่อไหร่จะแต่งงาน
เมื่อไหร่จะแต่งงาน
ตอนที่พี่แนนเรียนพี่แนนกินข้าวไหม
คุณอู๋ครับคุณเลือกคำถามไหนครับ
อ่า เรื่องของคำถามของคุณชตการนะครับ
แกเลือกชื่อตัวเองจะเป็นตอนไหน
เป็นเหมือนแกแหละ
ฮะ
ให้เลือกผู้ชายคนหนึ่งในทีม bazaar เป็นแฟนเลือกใครครับ
โอ้
อีพีเลยครับ
ยากเลย ยากเลย
ตอบตอบใครไม่ได้เลยมองหน้าแบบหัวแตกมาก
ต้องตอบต้องตอบ
มองหน้าไม่ติดเลย
โหเรื่องโคตรยากเลยอ่ะ
คำถามยากเกินไปต้องตอบต้องตอบ
ไม่ตอบได้ไหมคำถามชวนบ้านแตกมากเลย
อ่ะเอาใหม่เอาใหม่ผมสานต่อพี่วินซี่แล้วกัน
อ่ะ
วันนี้ใส่กางเกงในสีอะไรครับ
ไม่ได้ใส่ จะแย่
ไม่เชื่อไม่เชื่อไม่เชื่อขอดูขอดู
เอาไป
อยู่คนเดียวพอแล้วรายการเนี้ยคนเดียวพอแล้วอยู่
กูไม่เชื่อ
ตอบแทนทั้งทีม
ขอดู
เป็นคนแบบนี้อ่ะเอาคำถามดี
เอ้าอุตส่าห์สานต่อพี่วินซี่
พี่จะบอกพี่วินซี่คำถามไม่ดีเหรอ
คำถามของอะไรดนวิตา พี่แนนทำยังไงถึงหน้ายังเด็ก เพราะอายุไม่ใช่เล่นๆแล้วนะ
ๆเขียนเส้นใต้แล้วนะทำยังไงเหรอไม่ได้ทำอะไรเลย
กินเด็กกินเด็ก
ไม่ได้ทำอะไรเลยค่ะใช้ชีวิตปกติ แบบ
ชีวิตชีวิตมีความสุขหน้าเราก็จะเด็กใช่ไหม
ใช่แค่เราหัวเราะเยอะๆก็จะเหมือนพี่อู๋ค่ะเป็นบ้า
โค้ชอยากถามของคุณวีรชนนะครับถามว่าถ้าไม่ใช่อยู่ทีม bazaar เนี่ยคิดว่าตัวเองจะอยู่ทีมไหน
ถ้าไม่ใช่อยู่ทีม bazaar คิดว่าจะอยู่ทีมไหน
เลือก
คิดว่าน่าจะอยู่อีวอส
แล้วคิดว่าเขาจะเอาเราไหม
เฮ้ยคิดว่าเขาจะเอาเราไหมเรื่องนี้เป็นความลับทางราชการค่ะ
เนี่ยเรา ไปไปถามคนอื่น
ไม่หรอกเพราะว่าจริงๆก็สนิทกับ
เฮ้ย เอาพี่อู๊ดอ่า
กิจไง เออ
เราก็นึกว่าจะไปล้างแบบล้างอาถรรพ์จากทีมจากทีมนู้นต่อ
อาหารอะไรอะโอ๊ตอาหารอะไร
แบบอาถรรพ์อะไร
นะ ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
เนี่ยคืออย่ามาใส่ร้ายได้ปะ
คิดเองนะยังไม่ได้พูดอะไรเลยไม่ได้พูดอะไรเลย
อาหารที่สองเนี่ย
เอาไปเร็ว
อาถรรพ์ที่สองค่ะ อาถรรพ์ที่สอง
โหยหาความรักความเมตตา
ต้องคานเข่ามา
รามลีรามลี
คุณชายคะ
คำถามของผมแม็กครับนะครับผมพี่แนน
ครับ
มีผู้ชายมาจีบพี่แล้วพี่ปฏิเสธไปกี่คนแล้วครับ
นี่นำไม่ทั่วเลยอะค่ะ เกลียดปะ
อะไรอะไรเกิดอะไร
เกลียดวะ
เกลียดเนาะ
ข้ามไป
เจ๊แนนเคยมีแฟนแล้วกี่คน
เออจะได้เคยมีแฟนแล้วกี่คนตอบตอนไหน
ตอบไปแล้วไง นี่ไงก็เอาคลิปไปแปะให้อยู่
อ๋อ เขาไม่รู้ไม่แปะมันต้องตอบเอามาแปะให้เฉยๆไม่แปะ
แปดเลยเหรอ ผมเห็นเจ๊แนนพิมพ์แค่ว่าห้าห้าห้าคือจำนวนคนเหรอพี่
มีหนึ่งคนค่ะ
ที่เคยมีแฟนมานะ
ใช่
มีคนเดียวโอ้ใช้
ใช่
คนปัจจุบันปะ
ใช้ชีวิตใช้
คนปัจจุบัน
ใช้ชีวิตไม่คุ้มเลยใช้ชีวิตไม่คุ้มเลย
ใช้ชีวิตไม่คุ้ม
เออ
อะไร
โอเคครับคำถามต่อไปออฟเซนครับ
พี่ป๊อปครับ
ตัดตูด
วันหนึ่งรอกี่ชั่วโมง
ใช่
เมื่อคืนนอนกี่ชั่วโมงครับ
พี่บอลได้ครับ
ทำงาน
เร็ว
ขายของกันเร็ว
เร็ว
ลุก
อ๋อ
This is real
ที่นี่เป็นเรียวดิฟัก
นี่คือดีฟอกนะคะแต่ก่อนหน้าที่จะมีกล้องมานี่คือ
เสียงดังครับ
โอ้โหกรี๊ดตลอดเวลา โอ้
ครับ
ถามว่าอะไรดีคะ
ถามคุณ
หนักแล้วกิโล
ธนวัฒน์แล้วกัน
อืม
เมื่อไหร่จะแต่งงาน
เมื่อไหร่จะแต่งงานไม่รู้อ่ะ
ก็แก่แล้วนะ
<laughs> ไม่รู้ไม่ไม่มีแพลนจริงๆมันรู้สึกแบบ
มีลูกยากนะ
ขึ้นคาน
เออไปเรื่อยๆอ่ะ
คานทอง
เดี๋ยวรอสักห้าสิบค่อยคิด
ก็คำถามจากคุณ ชื่ออะไรวะเนี่ย
คือจริงๆ
อ่ะ B X N D Y P A
อ่ะเดี๋ยว เดี๋ยว จริงๆอ่ะคำถามมีเยอะจอมมี่บอกว่าไม่มีเลยเพราะว่าอ่านชื่อไม่ออกสักคน
B X N D Y P A มันอ่านยังไง
<laughs> เลย ไม่
ไหนก็อ่าน
วินไบบ้า
บ้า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 
เอาคำถามจากคนเนี้ย
ค่ะ
ช่วงตอนที่พี่แนนเรียนพี่แนนกินท่อมไหม
อันนั้นคำถามส่วนตัวหรือเปล่า
ช่วงตอนพี่แนนเรียนพี่แนนแบ่งเวลากับการเล่นเกมแล้วก็เรียนยังไงคะ
Okay.
ช่วงตอนเรียนหนึ่งอะค่ะเล่นเกมยังไง
จำไม่ได้แล้วค่ะผ่านมาสิบปีแล้ว
ไม่ ไม่จำคือมันจะมีช่วงหนึ่งที่ติดเกมหนักมากๆเลยตอนนั้นเกมอะไรวะออดิออดิชั่น
ใคร
และก็ล็อกแน่ๆเลย
ไม่เล่นเล่นแบบตีห้าเราตื่นขึ้นมาเล่นอีกทีเก้าโมงอะไร
น่าจะเป็นเดอะเลิร์มากกว่า
ไม่ก็ไปไปเรียนเสร็จแล้วก็กลับมาเล่นเกมทำการบ้านเสร็จแล้วก็เล่นเกมคือตอนนั้นอะมีแค่สองอย่าง
ยังดูอยู่คำถามจะได้ว่า
ค่ะ
อืมติด
เคยกินแล้วก็นอน
ใช่ยกเว้นตอนมีกิจกรรมเฮ้ยเราก็ทำกิจกรรมมหาลัยอะไรอย่างนี้
เชฟ
อืม
ค่ะ
เรื่องมันก็ผ่านมานานแล้ว
เรื่องก็ผ่านมา
สิบห้าถึงยี่สิบปี
จริงๆเราเพิ่งรับปริญญาไปเองอะค่ะ
เมื่อบัด
เมื่อสิบปีที่แล้ว
จำได้
ค่อยๆซูมเข้าไป
เขาให้เลือกคอมเมนต์คนที่มาเมนต์ในเพจ
ไม่รู้ยังไม่ดูด้วยเอาแล้วไม่เอาอะไรเลยเรา
โอ้
สดสดจริงๆ
โอ้
เมื่อไหร่จะเลิกกับแพนครับ
อ่า
ถามปอนก่อนถามปอนก่อนปอน
มามามาผมขอผมขอ
อ่า
อ่าปอนครับ
ไปหาปอนสุริยะก่อนนะคะ
อ่าครับ
ถามของคุณอั๋นสุภกร
อืม
ก่อนจะมาเป็นนักแข่งทำอะไรมาก่อนครับ
ก่อนจะมาเป็นนักแข่งทำอะไรก่อนก็เป็นผู้หญิงมาก่อนไม่ใช่
แต่ว่าก่อนนั้นตอนนี้เป็นผู้ชายก่อนจะเป็นผู้หญิงมาก่อนเป็นอะไรมา
ตอบนี้เป็นผู้ชาย คำตอบน่าจะตอบ
ไม่ก่อนเป็นนักแข่งมาก่อนก็ เป็นคนปกติเล่นเกมเป็นงานอดิเรกทำงานประจำเรียนทำกิจกรรม
ก็นั่นแหละทำงานอะไร
ทำอะไร
ทำงานอะไรค่ะเป็น Senior Account Executive
คืออะไร ไม่เอาภาษาไทยที
เป็น เป็นเป็น digital marketing นะคะ
ไม่เอาภาษาไทยที
ทำการทำการตลาดออนไลน์ค่ะบนเว็บไซต์วัยรุ่นชื่อดังของประเทศไทย
ไม่เอาฟังไม่เข้าใจขอ เด็กดีใช่ไหม หรือประมูล
จะทำโค้ดปะ
ก็在解决住了。
ตัวขายหน้าของทีมเนี่ยเร็ว
ปล่อยกูไปเอ้ยเดี๋ยวเสื้อยืด
นี่มันเสื้อยืด
ทำทำไมไม่ถ่ายครับ
เก๊ไปปิดคลิปด้วยการมองถ่ายที่ป๊อกเลยกันบ๊ายบาย
งั้นถามรีฟ็อกแทนแล้วกันรีฟ็อกมี
มีแฟนหรือยังคะ
เอ้ย
มีแฟนแล้วชื่อ
ได้ได้
แฟนถามอยู่ว่าระหว่างสุกี้กับอะไรอย่างอะไรจำไม่ได้เมื่อกี้เห็นอยู่
รีฟ็อกไม่ให้ความร่วมมือนะคะทำเป็นแกล้งตาย
แกล้งตายครับนี่คน
อันนี้คือปกติเวลาที่เจอกล้องใช่ไหมแต่เวลาที่ถ่ายคนอื่นอยู่ เสนอหน้ามาเลย ใช่ไหม ใช่ไหม
<laughs>
ทำตัวเป็นเด็กน้อยไปปิดคลิปดีกว่า
บายบายบาย
<laughs> วันนี้ก็พอแค่นี้นะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe channel ด้วยโทนี่ไม่อยู่นะเออเผื่อลืมวันนี้โทนี่ก็ได้ออกจากทีมเราไปแล้ว
ดี
เดี๋
หลังจากแข่ง
เดี๋ยว
ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ใช่ <laughs> เป็นดราม่าเราเล่นโทนี่กลับบ้านนะคะไปเที่ยวต่างจังหวัดเนาะบ๊ายบาย
เที่ยวต่างจังหวัด